Speaker ท่านที่สองนะคะหรือวิทยากรค่ะ จะมาบรรยายในหัวข้อ Mesenchymal Stem Cell in Incurable Disease นะคะเซลล์ต้นกำเนิดเนื้อเยื่อเกี่ยวพันในโรคที่รักษาไม่หายค่ะ ในโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญ ดรนายแพทย์ศุภชัย เอกวัฒนกิจ ศูนย์ธาลัสซีเมีย คณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์ด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับครับกราบเรียนท่านประธานแล้วก็ท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้มีเกียรติทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่า clinical application การนำไปใช้ของ เอ็ม เอส ซี นั้นมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ เอ็ม เอส ซี จริงๆก็ ไม่ถือว่าเป็นเรื่องเก่าแล้ว เพราะเซลล์นี้ค้นพบมาตั้งแต่ประมาณ สี่สิบ ปีก่อนนะครับ แล้วก็ข้อมูลในงานวิจัยที่นำมาใช้ในมนุษย์เนี่ยมีมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ เอ็ม เอส ซี ว่าในโรคที่รักษาไม่หาย มันน่าสนใจอย่างไร ยกตัวอย่างให้เล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าปัจจุบันเขาไปใช้กันอะไรบ้างในในในงานวิจัยทั่วโลกนะครับ แล้วก็ แนวทางการเลือกใช้และควรจะเลือกใช้เซลล์จากแหล่งไหนถึงจะปลอดภัยนะครับ Incurable disease ก็คือโรคที่ยังรักษาไม่หายนะฮะ หากเราจินตนาการเราก็อาจจะนึกถึงโรคหลาย ๆ กลุ่มโรคไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโรคมะเร็งนะครับ โรคเวลาเราอายุเยอะขึ้น ความจำเสื่อมนะครับอัลไซเมอร์ dementia นะครับ โรคระบบต่างๆ หัวใจ ปอด ตับ ไตนะครับ โรคทางระบบประสาทอย่างอื่น เช่นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ นี้ไปดูข้อมูลของ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับเขารวบรวมเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ว่าทั่วโลกเนี่ยตายจากอะไร สิบ อันดับแรกนะครับ ก็เห็นได้ว่าจาก top สิบ เนี่ย สามในสิบโรคสีฟ้าเนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อ ซึ่งมันเป็นยุคโควิด สิบเก้า นะฮะ ถ้าเราตัดโควิดออก โรคที่เหลือส่วนใหญ่ก็จะเป็น non communicable disease โรคไม่ติดต่อนะครับ อันดับหนึ่งก็เป็น ischemic heart disease นะครับ โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับ โรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ โรคทางปอดนะครับ ถุงลมป่องพองนะฮะมะเร็งปอดนะครับ Alzheimer disease เบาหวาน แล้วก็โรคไตนะครับ ซึ่งถ้าเราดูจะเห็นว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ของสาเหตุการตายของคนทั่วโลกคือเส้นเลือดหัวใจขาดเลือดนะครับ กล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันนะครับ สำหรับกลุ่มประเทศ upper middle income อย่างประเทศไทยเราก็สาเหตุก็ไม่ได้แตกต่างจากทั่วโลกมากนักนะครับ แล้วก็ข้อมูลโดยเฉพาะของประเทศไทยเอง สิบ อันดับแรกก็ก็ใกล้เคียงกับกับกับทั่วโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดู เรามาดูว่าสเต็มเซลล์ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ สเต็มเซลล์ไม่ได้รักษาได้ทุกโรคนะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่ามันมีกลไกการทำงานอย่างไร อย่างที่ดรวรุษเล่าให้ฟังในเบื้องต้นว่าหน้าที่หลักของสเต็มเซลล์ในการรักษาจริงๆ มันไม่ใช่ ฤทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงไปเป็นเนื้อเยื่อปลายทาง เราไม่ได้เอา เอ็ม เอส ซี มาเปลี่ยนเป็นสมองแล้วใส่กลับเข้าไปให้คนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ หน้าที่ของมันคือเข้าไปพูดคุย ปรับเปลี่ยนการอักเสบนะปรับเปลี่ยนการเสื่อมสภาพของอวัยวะต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น ฤทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเป็นเนื้อเยื่อปลายทางมันเป็นฤทธิ์ที่พบในหลอดทดลอง แต่ในชีวิตจริง ในเซลล์สัตว์ในเซลล์มนุษย์จริงๆเราไม่เจอนะครับ มันไม่ใช่ฤทธิ์ในการรักษา ข้อดีของสเต็มเซลล์ชนิดนี้ก็คือมันสามารถที่จะมี homing effect คือ เราไม่จำเป็นต้องให้สเต็มเซลล์ไปไปตำแหน่งที่เราต้องการรักษา อย่างเช่น การจะรักษากลุ่มอัมพฤกษ์อัมพาตไม่จำเป็นต้องฉีดเข้าสมองโดยตรงนะหลาย ๆ งานวิจัยช่วงหลังก็พบว่าการให้ทาง systemic คือให้แบบทางน้ำเกลือทางเส้นเลือดดำเนี่ยมันก็ให้ผลการรักษาไปในทิศทางเดียวกันนะครับหลาย ๆ กลุ่มโรคให้ผลแนวนี้หมดนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพูดถึงโรคที่ฮอตฮิตใน top สิบ นะฮะก็คือโรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับโรคหัวใจขาดเลือดนะครับเบาหวานอัลไซเมอร์ถ้ามีเวลาก็อาจจะพูดเล็กน้อยถึงกลุ่มโรคอื่นที่น่าสนใจนะครับ ทีนี้เราจะมองดูอะไรในฐานะที่เราอาจจะไม่ใช่คนที่คุ้นเคยกับวงการแพทย์นะครับ ก็เราก็ควรจะดูว่าเวลาเราดูงานวิจัยเราดูว่าเขาวิเคราะห์ วิเคราะห์วิเคราะห์ผลอย่างไรในแง่ของความรุนแรงของโรคการประเมินผลลัพธ์การรักษานะครับ ข้อมูลการใช้งานว่ากลุ่มประชากรที่เขานำมาศึกษานั้นเป็นโรคอย่างไร ความรุนแรงแค่ไหน เป็นโรคมานานแค่ไหนนะขนาดสเต็มเซลล์ที่ใช้นะใช้ขนาดเท่าไหร่ให้ทาง route ไหน แล้วก็ ชนิดชนิดของสเต็มเซลล์เป็นอย่างไรนะครับ ความปลอดภัยของการใช้งาน ส่วนใหญ่โรคที่เราพูดถึงเนี่ยมันผ่านการศึกษามาเยอะมากแล้ว เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างปลอดภัยที่นำมาใช้ในมนุษย์นะครับ แล้วก็ผลลัพธ์ของการรักษานะครับ เราพูดถึงกลุ่มโรคแรกคือ ischemic stroke ก็เป็นหนึ่งในโรคที่ปัจจุบันยังไม่ได้รักษาให้หายขาด สิ่งที่วงการแพทย์ทำคือเราไปหยุดต้นเหตุ ว่าเส้นเลือดที่มันอุดตันนั้น ถ้ามีลิ่มเลือดก็ไปเอาลิ่มเลือดออกนะ ถ้ามันมีเลือดออกก็ไปขูดเอาเลือดออก แต่เนื้อเยื่อสมองที่มันเสียหายไปแล้ว เราไม่ได้รักษามัน เราเพียงแต่ไปลุ้นนะว่าการทำกายภาพการฟื้นฟูนั้น มันช่วยให้ดีขึ้นแค่ไหน เพราะฉะนั้นเรามาดูข้อมูลว่า เอ็ม เอส ซี มันช่วยได้อย่างไรในกลุ่มอัมพาตนะครับ ก่อนอื่นมาดูการประเมินโรคก่อน คะแนนที่ใช้บ่อยๆ ก็คือ เอ็น ไอ เอช เอส เอส score นะครับ ก็เป็นคะแนนที่จะประเมินว่า ความสามารถในการทำงานของสมองนั้นเป็นอย่างไร เขาก็จะประเมินระดับความรู้สึกตัวนะครับ การมองเห็นนะครับ การขยับใบหน้านะครับ การขยับแขนขา ความรับการการรับความรู้สึกนะครับ การพูดนะฮะ แล้วก็การทำกิจกรรมนะครับ คะแนนการทำกิจกรรมประจำวัน Barthel Index นะครับเขาก็ประเมินว่าทำกิจกรรมได้อย่างไร การเข้าห้องน้ำขับถ่ายนะฮะ การแต่งตัวนะฮะ การกินข้าว การเคลื่อนย้ายนะ การขึ้นบันไดนะ การอาบน้ำนะครับ พวกนี้ก็เป็นคะแนนที่ใช้ประเมินว่าโรคเป็นอย่างไรตอบสนองดีไหมนะครับอันสุดท้ายเป็นคะแนนที่ใช้บ่อยขึ้นเพราะว่ามันประเมินง่ายมีแค่หก หกข้อหกคะแนน คะแนนที่หกก็คือตายนะคะแนนที่ศูนย์ก็คือคนปกตินะครับ มาดูงานแรกนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้า อันนี้ก็ถือเป็นงานที่น่าสนใจมาก เป็นงานเบื้องต้นที่ศึกษาในจากประเทศเกาหลีใต้นะครับ เอาคนไข้ที่เป็น acute ischemic stroke คืออัมพาตเฉียบพลันมานะครับ แล้วก็มา ที่หลังการรักษาในเบื้องต้นนะครับ ก็ที่หนึ่งสัปดาห์ก็มาเจาะไขกระดูกของคนไข้ แล้วก็มาเพาะเลี้ยงประมาณหนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็ให้ได้จำนวนตามที่ต้องการ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะฮะให้ทางอันนี้ให้ทางเส้นเลือดนะครับ สองครั้งจำนวน ห้าสิบ ล้านเซลล์สองครั้งห่างกันสองสัปดาห์นะครับ แล้วก็มีกลุ่มควบคุมนะครับ คนไข้ทั้งหมดในช่วงแรกมีห้าคนนะเป็นเส้นเลือดที่ค่อนข้างที่จะเลี้ยงสมองในในส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเห็นได้ว่ามีบริเวณที่สมองมีภาวะขาดเลือดค่อนข้างกว้างนะครับ เพราะฉะนั้นคนไข้ทุกคนมีการอ่อนแรงครึ่งซีกนะครับ หลังการรักษาเขาประเมินดูว่า Barthel Index การทำกิจวัตรประจำวันเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้รับสเต็มเซลล์นะครับ จะเห็นว่าที่เจ็ดวันยังไม่เห็นข้อแตกต่างนะครับ ที่สามเดือนจะเห็นว่ากลุ่มวงแดงทางขวาก็คือกลุ่มที่ได้รับสเต็มเซลล์เนี่ยค่าเฉลี่ยของการประเมินการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆ ดีขึ้นเมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้รับสเต็มเซลล์นะฮะ ที่หกเดือนแล้วก็ที่สิบสองเดือนก็เช่นกันว่าการได้รับสเต็มเซลล์นั้นมันมันช่วยให้ฟื้นฟูได้เร็วขึ้นนะครับ งานวิจัยนี้ก็ได้รับการต่อยอดแล้วก็อีกห้าปีต่อมาเขาก็ รวบรวมจำนวนคนไข้เพิ่มขึ้นนะครับ มีคนไข้จากห้ารายขึ้นมาเป็นสิบหกราย แล้วก็ติดตามไปถึงห้าปีนะครับ โดยโปรโตคอลการรักษาเหมือนเดิม เขาให้ไขกระดูกเจาะไขกระดูกที่หนึ่งสัปดาห์แล้วก็ให้สเต็มเซลล์ของคนไข้เองสองครั้งนะครับ ติดตามไปห้าปีก็พบว่าอัตราการรอดชีวิตของคนไข้ที่ได้รับสเต็มเซลล์นั้นดีกว่าคนที่ไม่ได้รับสเต็มเซลล์นะครับ กลุ่มที่ไม่ได้รับสเต็มเซลล์นั้นเกินครึ่งเสียชีวิตภายในห้าปีนะครับ ส่วนกลุ่มที่ได้รับสเต็มเซลล์นั้น ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีชีวิตยาวถึงห้าปีนะครับ เมื่อเทียบคะแนน Modified Red Red Scale นะครับที่ที่ว่ามีหกคะแนนนะฮะ ช่อง A นั้นเป็นกราฟของคนที่กลุ่ม Control ไม่ได้รับสเต็มเซลล์นะครับ ช่อง B เป็นกลุ่มที่ได้รับสเต็มเซลล์ สีเข้มๆหมายถึงระยะที่รุนแรงนะสูงสุดก็คือสีดำเลยก็คือระยะที่หกนะครับ ในกลุ่ม Control นั้นตายไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนกลุ่มที่ได้รับ เอ็ม เอส ซี ตายประมาณหนึ่งในสี่นะแล้วก็เห็นได้ว่าการเปลี่ยนแปลงความรุนแรงมันลดลงชัดเจนในคนที่ได้รับสเต็มเซลล์นะเปลี่ยนจากสีเข้มกลายเป็นสีอ่อนๆเยอะขึ้นนะครับ การศึกษาในประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาก็เปลี่ยนคนไข้นิดหนึ่งว่าเป็นคนไข้กลุ่มที่ไม่ได้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเฉียบพลันนะครับเป็นมาสักระยะหนึ่งเพราะฉะนั้นเขาให้สเต็มเซลล์ในกลุ่มนี้ประมาณ หนึ่งถึงสี่ เดือนหลังหลังมีมีอาการนะครับก็เป็นสเต็มเซลล์ของตัวเองเช่นกันแล้วก็ติดตามไปหนึ่งปีนะอันนี้เป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงของการประเมินคะแนน เอ็น ไอ เอช เอส เอส score นะครับว่า ความรุนแรงของโรคเป็นอย่างไร ในช่วงแรกหลังเกิดเหตุการณ์เพราะว่าความชันของการฟื้นฟูของร่างกายเนี่ยมันก็ชันระดับหนึ่งนะแต่พอได้รับสเต็มเซลล์แล้วการเปลี่ยนแปลงมันชันทินชันชันแบบระดับดิ่งชัดเจน หมายความว่าภายหลังรับสเต็มเซลล์ในสัปดาห์แรกนะฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็การศึกษาโดยทำภาพ ซี ที สแกนเนี่ยก็พบว่า เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ ก็พบว่าที่ หนึ่งสัปดาห์เนี่ยพื้นที่ของสมองที่มันมีการขาดเลือดเนี่ย มันดีขึ้นนะครับมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในกลุ่มที่ได้รับสเต็มเซลล์นะครับ อีกการศึกษาหนึ่งที่น่าสนใจจากฝรั่งเศสนะครับเขาก็เอาคนไข้ทั้งหมด สิบหก รายมาเทียบกับกลุ่มควบคุม สิบห้า ราย ให้สเต็มเซลล์ของคนไข้เองจากไขกระดูกนะครับ หนึ่งร้อย ล้านเซลล์หรือ สามร้อย ล้านเซลล์นะ ภาพบนเป็นภาพพื้นที่ทับซ้อนของตำแหน่งสมองที่ที่ได้รับผลกระทบในคนไข้ทั้ง สิบหก สิบหก รายนะ ภาพล่างเป็นตัวอย่างของการสแกนสมอง เขาทำ functional เอ็ม อาร์ ไอ หมายความว่า เอาคนไข้มาทำ passive movement หมายความว่า คนอื่นขยับข้อมือให้ แล้วดูว่าสมองมันมีสัญญาณทำงานไหม เขาพบว่า ภาพซ้ายคือสีแดงๆนั่นคือกลุ่ม healthy สมองมีสัญญาณตอบรับออกมานะฮะกลุ่มตรงกลางที่ไม่ได้รับสเต็มเซลล์นั้นสัญญาณน้อยมาก ส่วนกลุ่มที่ได้รับสเต็มเซลล์นั้นมีสัญญาณกลับมาใกล้เคียงกับคนที่เป็นคนปกตินะครับ แล้วก็ในงานศึกษานี้เองสกอร์รวมอาจจะดูไม่แตกต่างนะ แต่ว่ากราฟข้างล่างเนี่ยเขาแยกมาให้ดูว่าส่วนที่เป็น motor function น่ะมันมันกลับมาได้ดีมากกว่ากลุ่มที่ไม่ได้รับสเต็มเซลล์นะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมข้อมูลในในในอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยมีข้อมูลมานานมาก ยี่สิบ กว่าปีนะครับก็ปลอดภัยแล้วก็ช่วยให้การฟื้นฟูทางกายภาพนั้นดีขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็โดยเฉพาะทางด้านการขยับร่างกายนะฮะแล้วก็มีข้อมูลในแง่ของการช่วยให้อัตราการรอดชีวิตนั้นดีขึ้นนะครับ ในกลุ่มโรคเส้นเลือดหัวใจขาดเลือดนะฮะหลายๆ คนเขาก็จะใช้คำว่า acute เอ็ม ไอ นะครับ ซึ่งก็เหมือนกันเป็นโรคที่มี golden period ในการต้องรีบแก้ไขนะหากไปเร็วเราสามารถที่จะ ทำให้เส้นทางของเลือดที่อุดตันเนี่ยมันเดินทางต่อได้ กล้ามเนื้อหัวใจก็อาจจะกลับมารอดชีวิตได้ได้ดีนะแต่บางคนไปช้าหรือไปไม่ทันที่จะไปทำสายสวนทำบอลลูนนะกล้ามเนื้อหัวใจก็จะ ตายไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีส่วนที่กล้ามเนื้อหัวใจทำงานได้แย่ลงนะฮะเพราะฉะนั้นเขาเอาคนไข้ที่ ไปทำบอลลูนแล้ว แต่ว่า หลังทำหัวใจกลับมาเต้นได้ไม่เหมือนเดิมนะครับเขาคนไข้กลุ่มที่ตอบสนองต่อการรักษาในเบื้องต้นไม่ดีมาให้สเต็มเซลล์ต่อนะครับ งานนี้ก็ จากประเทศจีนนะครับเขาเอาคนไข้ที่การบีบตัวของหัวใจไม่ปกติหลังทำสายสวนบอลลูนนะครับแล้วก็มาให้สเต็มเซลล์ที่มาจากเลือดมาจากเนื้อเยื่อสายสะดือเทียบกับกลุ่มยาหลอกก็คือเป็นกลุ่มควบคุมนะครับเขาฉีดสเต็มเซลล์เข้าไปที่กล้ามเนื้อหัวใจตำแหน่งที่ขาดเลือดนะครับ ในช่วงประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนหลังหลังเกิดเหตุนะครับขนาดที่ให้ก็คือหกล้านเซลล์เขาจะฉีดเข็มเล็กๆประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ตำแหน่งนะครับ และอันนี้ก็ติดตามคนไข้ติดตามไป สิบแปด เดือนนะครับพบว่า กราฟแรกเป็นเรื่องของความมีชีวิตของกล้ามเนื้อหัวใจตำแหน่งที่ขาดเลือดนะครับพบว่าฝั่งขวานะฮะถ้าเทียบอัตราการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ของหัวใจที่ขาดเลือดเนี่ยการได้รับสเต็มเซลล์มันทำให้เพิ่มเพิ่มพื้นที่การมีชีวิตของกล้ามเนื้อหัวใจได้อย่างแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะครับ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้รับสเต็มเซลล์นะครับ ซึ่ง การตรวจโดย สเปค เนี่ยเพื่อดูว่าการไหลเวียนของเลือดไปยังพื้นที่เหล่านั้นมันก็ดีขึ้นนะครับ ในกลุ่มที่ได้รับสเต็มเซลล์นั้น การไหลเวียนของเลือดในพื้นที่ที่ขาดเลือดมาก่อนก็ทำได้ดีกว่ากลุ่มที่ไม่ได้รับสเต็มเซลล์ซึ่งก็ส่งผลให้อัตราการบีบตัวความสามารถในการบีบตัวของหัวใจทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าเราดูจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงมันดีขึ้นค่อนข้างจะ อาจจะดูไม่เยอะมากนะจากประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี้ถือว่าสำคัญมากในการบีบตัวของหัวใจนะครับมันทำให้คนไข้สามารถที่จะกลับมาทำกิจวัตรประจำวันได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่าผลเนี่ยมันเริ่มเริ่มเห็นชัดตั้งแต่ช่วงเดือนแรกๆเลยอันนี้เขาเขาทำที่สี่เดือนจนกระทั่งยาวไปจนถึงสิบแปดเดือนนะครับ การศึกษาที่สองเป็นที่เกาหลีใต้นะครับก็เขาเอาคนไข้ที่ หลังทำบอลลูนแล้วเนี่ย การบีบตัวของหัวใจเนี่ยทำได้ไม่ดีนักสามารถขับไล่เลือดออกจากช่องหัวใจล่างซ้ายได้น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคนปกติเขาจะตัดที่ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับเขาให้สเต็มเซลล์ที่มาจากไขกระดูกตัวเองนะครับแล้วก็ติดตามไป หนึ่งปีนะครับก็ให้ผลไปในทิศทางเดียวกันตัวเลขจากตารางก็มาเป็นกราฟขวานะครับว่าแต่ละคนไข้แต่ละคนนั้นอัตราการทำงานของหัวใจดีขึ้นนะครับอย่างชัดเจนในคนที่ได้รับสเต็มเซลล์นะฮะ แล้วก็ที่หนึ่งปีก็ให้ผลสอดคล้องกันนะครับ อีกการศึกษาหนึ่งทำใน อิหร่านนะครับ เขาสงสัยว่า ถ้าเราฉีดสเต็มเซลล์สองครั้งมันดีกว่าครั้งเดียวไหมนะฮะ เพราะฉะนั้นเขาแบ่งคนไข้สามกลุ่มกลุ่ม control คือไม่ได้รับการฉีดอะไรไม่ได้รับการฉีดสเต็มเซลล์นะครับกลุ่มที่รับการฉีดสเต็มเซลล์หนึ่งครั้งสิบล้านเซลล์กับอีกกลุ่มหนึ่งฉีดสองครั้งห่างกันสิบวันนะครับ นะ ข้างบนสีแดงเป็นค่าการบีบตัวของหัวใจห้องล่างซ้าย แอล วี อี เอฟ นะครับจะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นกลุ่ม control นั้นมันดีขึ้นประมาณ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลุ่มที่ได้รับสเต็มเซลล์ดีขึ้นมานิดนึง เจ็ดกว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลุ่มที่ได้รับการฉีดสองรอบมันดีขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนพื้นที่ของหัวใจที่ขาดเลือดนั้นลดลงอย่างเป็นนัยสำคัญในกลุ่มที่ได้รับสเต็มเซลล์โดยเฉพาะคนไข้ที่ได้รับสเต็มเซลล์สองรอบ พื้นที่ที่มีการขาดเลือดในช่วงแรกนั้นดีขึ้นลดลง มากมากเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลในหัวใจขาดเลือดก็ปลอดภัยนะแต่ปัจจุบันนั้นยังมีการต้องใช้ การฉีดในบริเวณที่กล้ามเนื้อหัวใจอยู่นะครับยังไม่มีข้อมูลชัดเจนว่าถ้าเราให้ทางเส้นเลือดดำเหมือนโรคอื่นๆมันมันจะให้ผลลัพธ์แบบนี้ได้ไหมนะครับแล้วก็ ช่วยให้หัวใจทำงานได้ดีขึ้นลดพื้นที่ของหัวใจที่ขาดเลือดนะครับ กลุ่มโรคที่สามเบาหวานนะครับ เบาหวาน ในผู้ใหญ่เป็นเบาหวานชนิดที่สองนะครับเกิดจาก ร่างกายนั้นตอบสนองต่อการทำงานของฮอร์โมนอินซูลินลดลงนะครับทำให้การดึงน้ำตาลไปใช้ ทำไม่ทำได้ไม่ดีนะ การที่มีน้ำตาลในเลือดสูงตลอดเวลามันทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายแล้วก็ส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนในระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบาหวานขึ้นตาเบาหวานลงไต เส้นประสาท ปลายประสาทนั้นรับรู้ความรู้สึกลดลงมีแผลเรื้อรังไม่หายขาดนะครับ การศึกษาในจีนนะครับเขาเอาคนไข้เบาหวานชนิดที่สองที่ ควบคุมคนน้ำตาลไม่ดีนักคือมีน้ำตาลสะสม เอ วัน ซี เนี่ยเกินเจ็ดจนถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มาให้สเต็มเซลล์ที่มาจากสายสะดือนะครับ สิบล้านเซลล์หนึ่งล้านเซลล์ต่อกิโลกรัมเทียบกับคนไข้ที่เป็นกลุ่มควบคุมและยาหลอกนะครับให้ทั้งหมดสามครั้งห่างกันครั้งละหนึ่งเดือนนะครับ ที่สำคัญคือ ทุกคนเนี่ยจะต้อง ควบคุมอาหารอย่างเข้มงวดแล้วก็ติดตามระดับน้ำตาลอย่างเข้มงวดเพื่อให้มั่นใจว่าระหว่างที่ติดตามการรักษานั้นทุกกลุ่มนั้นควบคุมและก็ตั้งใจในการควบคุมระดับน้ำตาลนะครับ เขาพบว่า เป้าหมายหลักคือดูว่าสัดส่วนของคนไข้ที่ควบคุมน้ำตาลได้ดีน้ำตาลสะสมน้อยกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยที่ใช้อินซูลินลดลงครึ่งหนึ่งมีได้เยอะแค่ไหนนะครับพบว่ากลุ่มที่ได้รับสเต็มเซลล์นั้น สัดส่วนคนไข้ที่ได้ตามเป้าหมายเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งในห้าของคนไข้ ที่หนึ่งปีนะครับเทียบกับกลุ่มยาหลอกทำได้แค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กราฟนี้ก็แสดงให้เห็นว่าอัตราการใช้อินซูลินฉีดเนี่ยลดลงชัดเจนในกลุ่มที่ได้รับสเต็มเซลล์นะฮะ นะแล้วก็น้ำตาลสะสมลดลงดีขึ้นตั้งแต่เดือนที่สองของการรักษานะครับ นอกจากนี้ยังพบว่าค่าของอินซูลินในร่างกายของคนไข้เองโดยการวัด functional C-peptide เนี่ยเป็น product ที่ได้จากการสลายอินซูลินของร่างกายมันกระเตื้องขึ้นมาในคนที่ได้รับสเต็มเซลล์นะนั่นหมายความว่ามันอาจจะไปทำให้ตับอ่อนทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะครับ การศึกษาในจีนอีกอันหนึ่งอันนี้เป็นตัวแทนของกลุ่มคนไข้ที่ควบคุมได้ค่อนข้างไม่แย่นักนะครับ เอ วัน ซี น้อยกว่า เก้าจุดห้า นะครับ แล้วก็ให้ทั้งหมดให้สเต็มเซลล์จากสายสะดือหนึ่งล้านเซลล์ต่อกิโลกรัมสามครั้งเหมือนกันแต่ห่างกันครั้งละหนึ่งสัปดาห์นะครับ อันนี้พบว่ามีภาวะแทรกซ้อนคือพบมีไข้ระหว่างให้เซลล์ครั้งที่สองและสามในคนไข้สี่รายอันนี้เป็นปฏิกิริยาที่เกิดได้ในในในการรับสเต็มเซลล์ของคนอื่นนะครับ ให้ผลในทิศทางเดียวกันว่าการรักษาเนี่ยเขาติดตามไปเจ็ดสัปดาห์นะพบว่าระดับน้ำตาลตอนเช้านะกับระดับน้ำตาลหลังหลังกินอาหารเนี่ยควบคุมได้ดีขึ้นนะครับชัดเจนแล้วก็น้ำตาลสะสมก็ลดลงชัดเจนโดยเห็นผลตั้งแต่สัปดาห์ที่สองหลังการรักษานะครับ ข้อมูลที่น่าสนใจมาจากคนไข้เบาหวานประเภทที่หนึ่งนะครับคือคนไข้กลุ่มที่เป็นตั้งแต่อายุน้อยๆวัยรุ่นนะครับพวกนี้มีความผิดปกติของตับอ่อนทางพันธุกรรมเพราะฉะนั้นคนไข้ต้องฉีดอินซูลินตัวเองตั้งแต่เด็กๆนะครับเขาติดตามคนไข้กลุ่มนี้ที่ได้รับสเต็มเซลล์จากสายสะดือแล้วก็ให้เซลล์จากไขกระดูกตัวเองนะครับเขาให้ไปรอบเดียวแล้วก็ติดตามไปแปดปี เขาพบว่าอัตราการเกิดภาวะแทรกซ้อนเบาหวานขึ้นตาเบาหวานลงไตเบาหวานทำให้ปลายประสาทอักเสบเนี่ย พบลดลงในกลุ่มที่ได้รับสเต็มเซลล์ที่แปดปีนะครับ นะในขณะที่ระดับน้ำตาลที่ควบคุมก็ดูเหมือนจะยังดีกว่าในกลุ่มที่ได้รับสเต็มเซลล์นะฮะการใช้อินซูลินก็ดูมีแนวโน้มจะต่ำกว่าเล็กน้อยนะครับแล้วก็ยังมีสัญญาณการทำงานของตับอ่อนกระเตื้องขึ้นมาในคนไข้ที่เป็นเบาหวานประเภทที่หนึ่งนะครับ มีการศึกษาจากทางยุโรปประเทศอังกฤษแล้วก็เบลเยียมในปีปีที่ผ่านมานะครับเขาคนไข้เบาหวานที่มีไตเสื่อมระยะที่สามนะครับไตเสื่อมมีห้าระยะระยะที่สามก็เป็นระยะที่อาจจะเปลี่ยนแปลงรวดเร็วไปสู่ระยะที่ห้าและต้องล้างไตนะ เขาให้คนไข้เนี่ยได้รับสเต็มเซลล์จากไขกระดูกของคนอื่นนะฮะแปดสิบล้านเซลล์ต่อกิโลกรัม นะครับติดตามไปสิบแปดเดือนนะเขาพบว่าอัตราการลดลงของการทำงานของไต น้อยลงนะฮะมันน้อยลงแต่ ค่อนข้างคงที่เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้รับสเต็มเซลล์หมายความว่ามันชะลอความเสื่อมของการทำงานของไตในคนที่ได้รับสเต็มเซลล์นะครับ แผลเรื้อรังก็มีการนำมาศึกษาเยอะนะครับ อันนี้เป็นแผลเรื้อรังของของคนไข้เบาหวานประเภทที่สองอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีนะครับ หลังทำแผ่นเจลที่ใส่สเต็มเซลล์เข้าไปแล้วปิดแผลไปเนี่ย แผลหายเกือบดีเลยที่ สาม สัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลในสเต็มเซลล์ก็พบว่ามันปลอดภัย สามารถลดระดับน้ำตาล ลดระดับการใช้อินซูลินในคนไข้ที่รุนแรงนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องฉีดเข้าไปในเส้นเลือดของตับอ่อนให้ทางน้ำเกลือได้นะครับ ลดภาวะแทรกซ้อนได้นะ ในอนาคตก็ไม่แน่มันอาจจะมีข้อมูลว่าถ้าให้ไปเรื่อยๆ มันอาจจะทำให้การทำงานของตับอ่อนมันกลับมาดีขึ้นใกล้เคียงคนปกติ อาจจะลดการใช้ยาหรือหยุดใช้ยาได้ก็เป็นได้นะครับ ในอัลไซเมอร์ข้อมูลยังมีไม่เยอะมากนะ เราประเมิน ความจำเสื่อมแล้วก็ดูว่าเขาจำทิศทางได้ไหมจำวันเวลาได้ไหมนะมีการ attention ได้หรือเปล่า การจำข้อมูลระยะสั้นระยะยาวเป็นอย่างไรนะครับ ภาษาที่ใช้เป็นอย่างไรนะฮะแล้วก็มีการประเมิน สิบเอ็ด พารามิเตอร์นะฮะ การศึกษาแรกเป็นการศึกษาปี สองพันยี่สิบสาม ปีที่แล้วนะครับ ในอเมริกาเขาเอาคนไข้อัลไซเมอร์ที่มีอาการปันค่อนข้างน้อยนะครับ มาให้สเต็มเซลล์ของไขกระดูกจากผู้อื่นนะขนาดต่ำ ยี่สิบ ล้านเซลล์ แล้วก็ขนาดสูง หนึ่งร้อย ล้านเซลล์ เทียบกับกลุ่มควบคุมนะครับ เขาพบว่ามันมีแนวโน้มว่าในกลุ่มที่ได้รับสเต็มเซลล์ขนาดต่ำเนี่ยมีการประเมินของโรคที่ดีขึ้นนะตั้งแต่ที่เดือนที่สามจนถึงเดือนที่หกนะครับ แล้วก็ทำให้ quality of life คุณภาพชีวิตของคนไข้กลุ่มนี้ดีขึ้นนะครับ อีกการศึกษาหนึ่งทำในสเปนนะครับเขาเอาคนไข้สามรายที่ปฏิเสธการรักษาโดยยาแผนปัจจุบันนะครับ แล้วก็มาให้สเต็มเซลล์จากไขกระดูกตัวเองร้อยล้านเซลล์สามครั้งห่างกันสามเดือนนะฮะ อันนี้ภาพจาก เอ็ม อาร์ ไอ จาก เพท สแกนนะฮะเพราะว่ามีการสะสมของ beta amyloid protein ที่อยู่ในสมองเป็นการวินิจฉัยโรค Alzheimer disease นะฮะแล้วก็พบว่าสัญญาณการทำงานของสมองมันลดลงสีแดงตรงนี้มันหายไปในภาพแถวกลางนะฮะหลังได้รับสเต็มเซลล์นั้น สมองมันกลับมาทำงานได้ดีขึ้นนะฮะ การประเมินระยะของโรคบางพารามิเตอร์ก็เห็นว่ามันดีขึ้นนะครับ อีกสองเคสก็ไปในไปในทิศทางเดียวกัน แต่ว่าตอบสนองดีกว่า เพราะว่ามีการประเมินในด้านต่างๆ แล้วมันตอบสนองเยอะกว่าเคสแรกนะครับ ก็ข้อมูลในอัลไซเมอร์ยังเพิ่งเริ่มต้นเป็นข้อมูลในช่วง สองสาม ปีหลังนี้เองนะครับ แล้วก็ปลอดภัยที่จะนำมาใช้ แล้วก็การให้อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องให้ทางน้ำไขสันหลัง ให้ทาง เส้นเลือดก็ได้นะครับ มีโรคอื่นๆอีกมากที่ที่น่าสนใจนะครับ ถ้าใครสนใจอาจจะต้องไปค้นดูว่าโรคที่เรา อยากจะรู้นั้นมีข้อมูลหรือไม่อย่างไรนะครับ อันสุดท้ายเราจะเลือกใช้เซลล์อย่างไรให้ปลอดภัยคำตอบก็คือ เลือกใช้เซลล์ตัวเองจะปลอดภัยที่สุดนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าในระบบการทำงานของภูมิคุ้มกันของร่างกาย เมื่อมีเซลล์แปลกปลอมเข้าไปในร่างกายเนี่ย เมื่อเซลล์นั้นหมดอายุขัยตายไปจะโดนจับกินย่อยสลายและนำเสนอโปรตีนให้สู่ระบบเซลล์ภูมิคุ้มกัน ซึ่งเซลล์ที่ไม่ใช่ของตัวเองจะเกิดแอนติบอดีขึ้น หรือเกิด cell response ขึ้นมานะครับ ซึ่งตัวนี้เองที่ก่อปัญหานะในบ้านเรามี concept ที่ผิดผิดเข้าใจว่า เอ็ม เอส ซี ไม่มี เอช แอล เอ โปรตีน ซึ่งจริงๆแล้วมันมีนะครับ แล้วก็มีงานศึกษาวิจัยในทางคลินิกที่เอาคนไข้ สิบ รายมาฉีดสเต็มเซลล์คนอื่น หนึ่ง ครั้ง แล้วพบว่า หก รายมี anti เอช แอล เอ ขึ้นมาใหม่นะครับ ภายในช่วงระยะเวลา หนึ่งถึงหก เดือนแรกนะครับ ในหมูพบว่าถ้าฉีดซ้ำๆนะกระตุ้นให้เกิดภูมิคุ้มกันในระดับที่สูงมากๆนะครับ และ anti เอช แอล เอ อาจจะทำให้คุณเสียชีวิตได้นะครับ มีคนไข้ที่พบว่าหลังได้รับเลือดนะแล้วก็เกิดอาการเขาเรียกว่าปอดอักเสบปอดปอดบวมเฉียบพลันเขาเรียกว่า TRALI acute lung injury นะครับนะแล้วก็ค้นพบว่าหลังคนไข้เนี่ยเสียชีวิตต่อมาเนี่ยพบว่าเขามี anti เอช แอล เอ ที่ไปตรงกับเลือดของผู้บริจาค อีกคนไข้อีกรายหนึ่งก็ไปพบ ทำ autopsy คือผ่าตัดพิสูจน์ศพ แล้วก็พบว่าในเส้นเลือดฝอยในตำแหน่งต่างๆโดยเฉพาะในปอดในสมองเนี่ยมันมีการดึงดูดเม็ดเลือดขาวเข้ามาในร่างกาย ซึ่งเป็นเหตุทำให้อวัยวะต่างๆนั้นขาดเลือดแล้วก็เสียชีวิตได้นะครับ เป็นที่มาของคำแนะนำในการ คัดกรองผู้บริจาคเลือดว่าคนที่มีความเสี่ยงที่จะมี anti เอช แอล เอ ไม่ควรเป็นผู้บริจาคเลือด แต่ปัจจุบันในประเทศไทยไม่มีคำคัดกรองนี้อยู่ในเอกสารถามคนไข้ผู้บริจาคเลือดนะครับ ครับโดยสรุป เอ็ม เอส ซี ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจมากให้ให้ผลการรักษาที่ที่ดีในหลาย ๆ โรคที่ยังไม่มีข้อมูลการรักษาที่ได้ผลดีนะครับ แล้วก็การใช้ให้ปลอดภัยนั้นก็ก็แนะนำว่าถ้ามีทางเลือกก็ใช้ของตัวเอง น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดครับผมขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากๆนะคะ ดรนายแพทย์ศุภชัย เอกวัฒนกิจนะคะ ขอเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีก่อนนะคะ เพื่อรับมอบของที่ระลึกนะคะ ในโอกาสนี้เรียนเชิญนะคะ ดรเภสัชกรณัฐพสุทธิ์ภัทธิราสินสิริอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ท่านประธานกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพค่ะ ให้เกียรติมอบของที่ระลึกนะคะ ให้กับดรนายแพทย์ศุภชัย เอกวัฒนกิจ ศูนย์ธาลัสซีเมีย คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ ขอเสียงปรบมือนะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณทางดรนายแพทย์ศุภชัยอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ถือเป็นข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆนะคะ